ยกยกยก ปลาอะไรวะ โกะ เรียกอะไรนะปลาขี้ตังเนาะ บ้านเราเรียกไอ้โกะ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ ระวังระวังระวัง ตั้งแต่พาจับนะครับสลิดอันตราย ดิ้นปวดมากนะครับ สวัสดีครับ นะครับ มาหากับข้าวกันอีกแล้วนะครับ วิถี บ้านริมเลของเรานะครับ มานะครับปลากำลังเข้าช่วงเย็นนะครับมา ลุ้นกันดีกว่า ตึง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  คันชิงหลิว นะครับ ดูปลาที่ได้เนาะ ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย นะครับพื้นที่เราก็มีแค่นี้นะครับ นี่ปลาอยู่ด้านล่าง นะครับ วันหยุดนะครับผมยามเย็นๆหาปลากับข้าวนะครับ บรรยากาศทะเลเรียบนะครับ ชีวิตบ้านริมเลก็ประมาณนี้นะครับ ดูปลากันก่อนนะครับนี่ พวกปลาสลิดนะครับ นี่ครับ ปลากับข้าววันว่างนะครับ หลังจากที่เราทำงานมาก็มาหากับข้าวช่วงเย็นๆ บาชายฝั่งครับนะครับ น้ำไม่ลึกครับตกโดยคันชิงหลิวไม้ไผ่เรานี่แหละ นะครับ มันดิ้นอยู่เลยเนี่ย นะครับเพิ่งจะได้นะครับปลาเพิ่งเข้าตอนช่วงเย็นๆนี่ จับไม่ได้นะครับแพ้ ยังดิ้นอยู่เลย นี่ครับเพิ่งได้ขึ้นมา ถ่ายไม่ทันนะครับ
เอาไม้ยื่นออก
เข้าบ้านก็เย็น
นานแล้วเหรอ เป็นไรวะสลิดสลิด
โทรไหน บอกแม่ก่อนบอกแม่เนี่ยไอ้โก้เนี่ย
ยกยกยก ปลาอะไรวะ โกะ
โก้
ดูครับ เขาเรียกอะไรนะปลาขี้ตังเนาะ
คนใต้เขาเรียกปลาขี้ตังปลาอะไร
บ้านเราเรียกไอ้โกะ ตัวใหญ่ เงียบเงียบ
นั่งตกไม่ได้กินสักตัว
ปลาขี้ตัง ชีวิตวิถีคนริมเล
จะกินตอนมืด
อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีข้าวมาอ่อย แล้วก็ มีหอยมีกุ้ง นะครับ
ไก่ ตัวเบลอเลย
ดูครับมองเห็นตัวปลา หากินง่ายนะครับ ติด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  นะครับข้าว ตัวใหญ่ไหม โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ ระวังระวังระวัง ปลดปลดปลด ต้องใช้ผ้าจับนะครับสลิดอันตราย ทิ่มปวดมากนะครับ ต้องใช้ครีมไม่มีอะไรใช้กรรไกรปลด นี่ครับ สลิด โอเค ยามเย็นๆกันครับ เหยื่อเรา เหยื่อกุ้งนะครับ เบ็ดใช้เบอร์5นะครับเบ็ดเล็กๆเบอร์5เบ็ดดำ ธรรมดาเบอร์5นะครับ เบ็ดสองตานะครับ ลงครับ ปลาเข้าช่วงเย็นนะครับ ฝูงใหญ่ฝูงใหญ่ ตกด้วยคันชิงหลิวไม้ไผ่เรานะครับ สบายๆครับผม หากับข้าวตอนเย็นๆหลังเลิกงานครับ เป็นกับข้าวอย่างดีเลยนะครับผม ประหยัดรายจ่ายนะครับค่าข้าวสบายๆนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับเพราะว่าเป็นวิถีของบ้านริมเลนะครับ หากินง่ายๆนะครับผม ยาก ครับพอปลามันแตกฝูงก็จะใช้ข้าวโรย อ่อยนะครับ เพื่อที่ว่าให้ปลามันเข้ามานะครับ นี่นะครับยามเย็นๆนะครับทะเล แสมสาร เฮ้ยไม่ติดไม่ติด ไม่ติด ครับเป็นการใช้ชีวิตง่ายๆนะครับผมกับบ้านริมเลนะครับ หาอยู่หากินง่ายๆนะครับยามพักผ่อน ถึงแม้เราจะได้ไม่ได้ออกไปกลางทะเลนะครับแต่ชายฝั่งก็สามารถหาปลากินได้นะครับ เพราะช่วงนี้มันน้ำมันเต็มฝั่งนะครับ ก็จะใช้เหยื่อมีประมาณนี้นะครับ เป็นเหยื่อกุ้งนะครับเหยื่อกุ้งแล้วก็มีข้าวโรย สักหน่อยหนึ่งนะครับ ใส่ไว้ โรยไว้เผื่อล่อนะครับให้ปลามันเข้าฝูงแล้วก็จะทำการตกได้ปกติเขาจะใช้3ทางช่วยอันนี้ไม่ต้องนะครับ ใช้เบ็ดเบอร์5เบอร์5เบอร์5หรือเบอร์6นะครับเบอร์5ที่ใช้อยู่เป็นเบอร์5 นะครับเราก็จะใช้ข้าวโรย อ่อยนะครับ เพื่อที่ให้ปลามันเข้าฝูง นะครับ ไม่ยากครับผมนะ ตกสบายๆนะครับสำหรับคนที่ อยากจะตกปลาทะเลชายฝั่งก็ตกได้นะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องออกเรือไปกลางทะเล มันก็สามารถตกได้เหมือนกันนะครับ เผื่อมาแวะมาเที่ยวอะไรก็ทะเลเราก็มี ปลาหากินได้สบายๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปกลางทะเลก็ได้นะครับ พูดถึงถ้าใครที่เมาเรือนะครับ กลัวคลื่นหรือว่ากลัวเมาเรือนะครับปลาชายฝั่งก็มีให้เรา อาจจะไม่มากแต่ก็เป็นกับข้าวให้เรา ได้กินสบายๆนะครับ เทคนิคหาปลาง่ายๆนะครับปลาชายฝั่ง นะมีเหยื่อมีเบ็ด นะครับข้าวมาล่อหน่อย จะได้แล้วครับนี่ตกแค่คันไม้ไผ่เองนะครับ มาลุ้นกันต่อ นะครับ เพราะนั้นก็พอได้กินแล้วล่ะครับเยอะแล้ว นี่ครับ เชื่อไหมครับถ้าเราไปซื้อเขาก็หลายบาทนะครับนะตามท้องตลาด แต่นี่เราไม่ต้องซื้อหากินเอง นะครับ ปลาอยู่กับบ้านใกล้ๆนะครับ หาได้ไม่ยากนะครับ ครึ่งถังนะครับ โอเคครับนี่ นะครับ ยามว่างหลังจากเลิกงานครับก็จะมาหากับข้าวสบายๆครับผมนะปลาทะเลนะครับ ใช้ชีวิตง่ายๆกับชีวิตคนริมเลนะครับ เข้ามาปลาเป็นฝูงข้างล่าง อะไรได้แค่กินก็โอเคแล้วไม่ต้องไปเอาเยอะ เอาแค่พอกิน เดี๋ยววันว่างแล้วก็มาตกเอาปลาเยอะแยะน้ำเต็มฝั่ง ไม่ติด ครับ ใช้ชีวิตสบายๆนะครับ กินอยู่บนบ้านปลาก็อยู่ใต้ถุนนะครับ ไป
โอ้ชีวิตเก๋
แล้วได้กินแล้ว เยอะแล้วไป กับข้าวตอนเย็น